ป้ามาทำไมป้ามาถ่ายบัตรประชาชนค่ะ หลังจากใช้ครีมไปวันนี้วันที่ 5 ค่ะจุดบริเวณนี้ก็หายนะคะ ที่สำคัญคือระบบภายในเราเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเยอะเลย เพราะว่าตอนที่ก่อนใช้ครีมตัวเองร่างกายจะไม่ค่อยกระปรี้กระเปร่าเท่าไหร่นะคะแต่พอหลังใช้ครีมรู้สึกว่าตอนเช้าตื่นมาจะกระฉับกระเฉงมากกว่าเดิมและที่สำคัญคือรู้สึกว่าร่างกายมันไม่ล้านะร่างกายมันไม่ล้านะคะแล้วก็ริ้วรอยที่เคยมีป้า50กว่าแล้วนะคะคือริ้วรอยตรงนี้จะเยอะเพราะป้าไม่ได้ใช้ศัลยกรรมไม่ใช้โบไม่ใช้ฟิลเลอร์อะไรเหมือนคนอื่นป้าก็ทาครีมปกติแต่ว่ามาใช้ครีมตัวนี้นะคะได้5วันนะคะมาใช้ครีมตัวนี้5วันนะคะเดี๋ยวป้าให้ดูเนี่ยตัวนี้นะคะเดี๋ยวป้าให้ดูตัวนี้ตอนนี้ป้าพูดอยู่ในรถนะป้ามาถ่ายบัตรประชาชนตัวนี้ใช้มา5วันค่ะรู้สึกว่าริ้วรอยตรงที่เหนียงมันมีนะคนมีอายุแล้วมันก็มีเยอะนะคะก็หายไปนะคะแล้วความชุ่มชื้นในผิวหนังก็มากขึ้นแต่งหน้าง่ายขึ้นทาแป้งง่ายขึ้นที่สำคัญที่ไปเจอเพื่อนเพื่อนทักว่าป้าทาไปทำอะไรมาว่าอ๋อไม่ได้ทำอะไรเพียงแต่ว่าน้องสาวส่งครีมมาให้ใช้ก็ใช้นะคะใช้เช้าเย็นเช้าเย็นนะคะก็คือทาตามจุดชีพจรนะคะก็ได้ผลตามที่เห็นนี่แหละนะคะก็ดีใจค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องสาวนะคะที่ส่งครีมดีๆมาให้ใช้นะคะใช้ดีบอกต่อค่ะดีจริงค่ะดีจริงค่ะได้ทั้งความสวยได้ทั้งสุขภาพระบบภายในด้วยนะคะปรับฮอร์โมนในร่างกายเราด้วยนะคะรายละเอียดอยากคุยว่าสินค้าเป็นยังไงสอบถามพูดคุยกันได้นะคะบ๊ายบายค่ะ